รัสเซียเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ เศรษฐกิจมีมูลค่ากว่า 2.13 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ พฤติกรรมผู้บริโภค ผู้บริโภคชาวรัสเซียระมัดระวังการใช้จ่ายมากขึ้น ชนชั้นกลางมองหาสินค้าที่คุ้มค่ากับราคา และเลือกใช้แบรนด์ท้องถิ่นมากกว่าแบรนด์ตะวันตก อุตสาหกรรมที่น่าสนใจในประเทศรัสเซีย 1. อาหารและเครื่องดื่มแปรรูป ชาวรัสเซียมีความต้องการอาหารกระป๋อง โดยเฉพาะปลาทูน่า ที่เพิ่มขึ้นตามเทรนด์สุขภาพและการค้าปลีกสมัยใหม่ ช่องทางกระจายสินค้าควรดำเนินการผ่านผู้นำเข้าท้องถิ่น เช่นซูเปอร์มาร์เก็ตและไฮเปอร์มาร์เก็ต ร้านสะดวกซื้อ อีคอมเมิร์ซ และการเข้าร่วมงานแสดงสินค้า 2. ยางและผลิตภัณฑ์ยาง รัสเซียมีความต้องการยางรัดและอะไหล่ยานยนต์มากขึ้น ผู้ประกอบการสามารถเข้าสู่ตลาดผ่านผู้นำเข้าท้องถิ่น ผู้กระจายสินค้า และการเข้าร่วมงานแสดงสินค้า 3. เครื่องจักรกล ได้แก่ เครื่องสูบของเหลวและเครื่องสูบน้ำสำหรับยานยนต์ ยังมีความต้องการต่อเนื่องจากภาคเกษตร อุตสาหกรรมเบา และสาธารณูปโภค ผู้ประกอบการสามารถเข้าสู่ตลาดผ่านตัวแทนจำหน่ายด้านวิศวกรรมในพื้นที่ และงานแสดงสินค้า การดำเนินการส่งออกและภาษีนำเข้า การส่งออกไปยังรัสเซียมีเส้นทางให้เลือกตามระยะเวลาขนส่ง ทางเรือ ใช้เวลา 30-45 วัน ผ่านท่าเรือเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก หรือวลาดิวอสต็อก หรือทางรถไฟแบบผสมผ่านจีนคาซัคสถาน ใช้เวลาราว 20-25 วัน ทางอากาศ ใช้กรณีเร่งด่วนหรือการส่งตัวอย่างสินค้า ในการส่งออก ผู้ประกอบการต้องเตรียมเอกสารให้ครบถ้วน เช่น ใบกำกับสินค้า ใบรายการบรรจุ ใบตราส่ง ใบรับรองถิ่นกำเนิด ฟอร์ม A ใบสุขอนามัย รัสเซียมีอัตราภาษีนำเข้าทั่วไปประมาณ 5% หากใช้สิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากร GSP สามารถลดลงได้ถึง 25% เหลือเพียงประมาณ 3.75% สิ่งสำคัญคือการเลือกเงื่อนไขการขนส่งที่เหมาะสม เช่น FOB หรือ CIF ผู้ประกอบการควรวางแผนต้นทุนล่วงหน้าอย่างรอบคอบ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการส่งออก การส่งออกไปยังรัสเซีย มีหน่วยงานสนับสนุนผู้ประกอบการต่างประเทศดังนี้ Federal Customs Service สำหรับพิธีศุลกากร
และกระทรวงเกษตรสำหรับสินค้าอาหาร
รัสเซียคือเศรษฐกิจใหญ่ที่ยังมีความต้องการสินค้านำเข้าหลากหลาย หากผู้ประกอบการเตรียมสินค้าให้ได้มาตรฐาน ปฏิบัติตามข้อกำหนดอย่างครบถ้วน และใช้เครือข่ายคู่ค้าในพื้นที่ ก็สามารถก้าวเข้าสู่ตลาดรัสเซียได้อย่างมั่นใจ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลก